การระดมทุนแบบ Crowdfunding คือการระดมทุนจากคนหมู่มากในจำนวนเงินคนละเล็กละน้อย ผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งส่วนมากคือเว็บไซต์ หรือที่เราเรียกว่า Funding Portal ค่ะ Crowdfunding ที่พบกันทั่วไปแบ่งเป็น สี่ รูปแบบ แตกต่างกันไปตามสิ่งตอบแทนที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือ หนึ่ง Donation Based Crowdfunding ซึ่งเป็นการระดมทุนในรูปแบบเงินบริจาค ซึ่งผู้ลงทุนจะได้รับสิ่งตอบแทนเป็นความสุขใจ เช่น เทใจ ดอท คอม เก้าคนละเก้า ดอท คอม ของมูลนิธิ เก้าคนละเก้า สอง Reward Based Crowdfunding เป็นการระดมทุนที่ผู้ลงทุนได้รับผลตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงิน แต่จะได้สิทธิพิเศษ หรือได้ของตอบแทน คล้ายๆการ Pre-order สินค้า เช่น Kickstarter ดอท คอม ในต่างประเทศ สาม Peer-to-peer lending เป็นการกู้ยืมเงินระหว่างบุคคลกับบุคคล ผ่านช่องทางออนไลน์ ผู้ระดมทุนได้เงินและให้ดอกเบี้ยแก่ผู้ลงทุนเป็นสิ่งตอบแทน และเมื่อครบกำหนดเวลาก็จะได้รับเงินต้นคืนพร้อมดอกเบี้ย สี่ Investment Based Crowdfunding เป็นการระดมเงินทุนที่ผู้ลงทุนจะได้รับหุ้นหรือหุ้นกู้ซึ่งเป็นหลักทรัพย์เป็นสิ่งตอบแทน ดังนั้นการระดมทุนในรูปแบบนี้จึงอยู่ภายใต้กฎหมายหลักทรัพย์และอยู่ในความดูแลของสำนักงานกลต.ถ้าบริษัทเลือกระดมทุนโดยการออกหุ้น ผู้ลงทุนก็จะได้รับหุ้นและกลายเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท แต่ถ้าบริษัทเลือกระดมทุนโดยการออกหุ้นกู้ ผู้ลงทุนก็จะกลายเป็นเจ้าหนี้ของบริษัท ซึ่งบริษัทมีหน้าที่จ่ายคืนดอกเบี้ยและเงินต้นตามที่ตกลงไว้แต่แรก ถ้าเราเป็นกิจการที่อยู่ในช่วงเริ่มต้น การใช้ช่องทาง Crowdfunding มักจะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าการระดมทุนด้วยวิธีอื่นๆค่ะ ด้วยการใช้สื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์ จะช่วยให้ลดระยะเวลาการระดมทุนให้สั้นลงเมื่อเทียบกับช่องทางอื่นๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังจะเป็นช่องทางที่ทำให้เราได้ทดสอบตลาดค่ะ ว่าจะมีคนสนใจสินค้าหรือบริการของเรามากน้อยแค่ไหน ให้เป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก ก่อนที่เราจะเริ่มต้นหรือขยายกิจการค่ะและถ้าระดมทุนสำเร็จนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับความสนใจจากกลุ่มทุนหรือผู้ลงทุนรายใหญ่อีกด้วยค่ะ